คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
อ๋อ
พี่บีกูยัง
กูแล้วพี่กูแล้วฟังแล้วนะ ลืม
ครับไฟดับ
ถึงสภาแล้วเหรอพี่
ถึงแล้ว
ร้านไอ้เน้น
อืมตึงเขาตึงพี่คนเนี้ยตึงจัดเลยผมเข้ามาแล้วมันบัฟผมยับเลยอ่ะโอ้กลัวจัดเลยเนี่ยบัฟผมหัวโล้นด้วย มันบัฟผมหัวโล้นด้วยพี่แชท เขาบัฟผมหัวโล้นด้วยเนี่ย พร้อมจัดเลยว่ะแก๊งมันอ่ะ
หรออันนี้รอสภาอีกคนเหรอ
ใช่ครับใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แชททุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าเด็ดต้นอ่อนนะดิ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ มันบอกว่ามันเรียกหลายรอบแล้วครับพี่แชทแต่เราไปติดเข้านู่นกันไงเราไปเข้าสกายกันไงเราก็ไม่มีธุระต้องไปทำเนาะเราก็ไม่ได้เข้าวันนั้นอะ มันเออมันเลยมันเห็นมันบอกว่าสภาเรียกเราตั้งแต่หลังรีแล้วครับแต่ไม่มีใครอยู่ไง เราอะ แล้วมันก็ไปหาแทงเคสมั่วซั่วเลยมันเจอผมแรงมันแทงผมเพิ่งเข้ามาไงแล้วมันก็แทงตายแล้วมันก็อุ้มมาสภา มันบัฟผมไอหัวโล้นอะไรของมันไม่รู้ ตัวติด อืมซิ่งเลยแก๊งมันอะพร้อมจัดอะ ตีวันไหนอันนี้ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลย บอกล้นตัวฟรีอันนี้ไม่เจ็บนะเพราะจริงนั่น ไม่ฟรีครับไม่ฟรี ช่วงนี้เครียดไปเปื่อยด้วยพี่แชทมีอะไรดูละ
โอเคให้เขาไอ้นี่
เออไม่ชอบมาบล็อกผมได้ไม่รู้เป็นไร อืมทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
เล่าเลยก็ได้ครับใครฝั่งไหนจะเล่าก่อน
มุมมองมันเปลี่ยนเหรอ
ฝั่งไหนจะเริ่มเล่าก่อนครับ
เขาปรับใหม่อ่ะ
นี่ครับฟังผมกันเลยครับ
โอเคครับเริ่มเล่าเลยครับ
ผมไปเล่นร้านใช่ไหมแล้วทีนี้
อันนี้แชทไม่แปลอันนี้แชทไม่แปล
ได้ยินไหมครับสภา
เขาเรียกเราครับเขาเรียกเราสินผู้เรียกเรา
ได้ยินครับได้ยิน
ฟังผมไปเล่นร้านกันแล้วเขาก็มาบัฟอะ แบบมาแทงมาบัฟแล้วก็แบบไปเชิงว่าล้อหลอกมาบัฟมาแทงอะประมาณนี้ครับ อันนี้แบบเล่าแบบว่า
เออแล้วก็บัฟผมด้วยเมื่อกี้
รวดๆเลยแบบว่าสรุปเลยครับ แบบว่าเปิดหลังจากร้านจบแล้วอะสภา
อ๋อแล้วอีกฝั่งนะครับ
ใครอยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
ผมครับพี่ผมครับ
เออ
โอ้โห
ก็
ไม่งใส่ทรงผมอะไรวะเนี่ย
มีแค่เขาอะนะมาบัฟก่อนอะ คือเขามาตีครับเขามาตีใช่ไหมครับเขามา
คนในแก๊งเราผมยาวเนาะ
ตายร้อยแล้วก็น่าจะมีแทนคุณครับแทนคุณได้ยินก็คือ สักคนเนี่ยครับเขามาบอกว่า กากไอสัตว์อะไรสักอย่างนะครับก่อนแค่นี้นะครับ เหมือนฝั่งเขาเริ่ม
ไม่ใช่ครับอันนั้นคือร้านก่อนหน้าครับไอ้ยอันนั้นคือร้านแบบหลังสุดร้านก่อนหน้าเขาด่ากันครับ
น่าจะด่าก่อนนะ อ่า อ๋อก่อนหน้าด่าว่าอะไรครับ
ด่าว่าอะไรวะแจ็ค
ก่อนหน้าไม่มีนะครับ
แอคที่อะไรไอสัตว์
เฮ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ย
แอคที่อะไรไอสัตว์
อันนี้ใครด่าเอ้ยอันนั้นมัน
แอคครับใส่คาบุกิ
ใครนะครับใครนะครับ
อ๋อแทน
คาบุกิ
เอ้ยไม่ใช่
หัวแดงใส่
สภาเอาง่ายๆเลยดีกว่าครับก็คือ
ไม่รู้ใครเหมือนกัน
มีด่ากันมีตีกันแล้วครับฟังผมโดนแทงก่อนทั้งที่ไปคุยดี
ด่านี่คือคุยดีแล้วเนี่ย
ๆไม่รู้ครับเพื่อนผมไปคุยดีๆแล้วคุณมาแทงว่ะ ถ้ามันมีปากมีเสียงกันแล้วฝั่งผมไปคุยดีๆแล้วคุณมาแทงทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้
ไอ้หัวโล้นๆนะ
เกิดการตีกันทั้งคู่แล้วก็บัฟไปแล้วครับสภายังไงก็ต้องบังคับเล่นถูกไหม
อ่ะ
ผมว่า
ไอหัวโล้นๆอะไรวะผมไม่ได้เข้าเมืองเด้อ
ตะโกนหน่อยครับตะโกนหน่อย
คนไหนอีกนี่
ถูกไหมครับสภาถ้าเปิดการตีกันไปแล้วครับต่างคนต่างตีต่างบัฟกันไปแล้วอ่ะ อันนี้คือต้องการอะไรครับ ต้องการอะไรเพิ่มไหม
ตัวเด็กขาดซะด้วยว่ะเจ็บ
อ่ะอันนี้สภายังตัดสินอะไรไม่ได้ครับเพราะคนตัดสินยังไม่มาอันนี้คือให้เล่าเรื่องไว้ก่อน
เรื่องก็เกิดขึ้นก็คือเรื่องนะครับสภาตีกันทั้งคู่แล้วครับ
อ๋อแทน
คุยกันแล้วว่าจะมาที่สภาคือจะเล่น
ใช่ฝั่งผมโดนตีก่อนนะ
ฝั่งผมแค่โดนตีก่อนคือผมไปถามเขาว่าอันนี้คือแทงเพื่อนผมเอ้ยยิงเพื่อนผมตกรถทำไมครับ เขาบอกก็บัฟไม่ใช่หรอแล้วผมบอกถ้าอยากเล่นน่ะก็เดี๋ยวรอคุยที่สภาก็ได้ครับเขาก็แทงแล้วก็ด่าเลย ก่อนสรุปผมได้ยินแล้วเพื่อนผมก็อยู่บนรถ
ใช่ครับ น่าเป็นคนผม นะข้างหลังอะตัวเปิด
อะไรนะครับว่าไงนะครับ
ไม่รู้ครับคุยกับสภา
ไม่ได้ยิน
เออ ก็เปิดเดินทรงผมด้วย
ใจเย็นก่อน
รุ่นใหญ่จัดอะ
คุยมาดีๆก่อน
ครับเรื่องก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ดูทรงผมอะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับงั้นรอเดี๋ยวรอคุย
งั้นรู้ขอตัวแทนคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
คุยเลยครับคุยเลย
อ๋อ พระเอกอีกละ
คุยตรงนี้เลยครับให้สภาได้ยินด้วย
ใช่ครับมีคนรอสลับอยู่แล้วเกมมีคนรอสลับอยู่แล้ว
เรื่องสลับคนจะให้คุยกับมันไหม
คุยไม่ต้องคุยไม่ต้องขอไม่ต้องอะไรเลยสามคนอ่ะ
ไม่ฮะไม่ต้องเลยเหรอ
เออ ได้ขนาดนั้นจะขอทำไมล่ะมันไม่ให้อยู่แล้วเออปล่อยไปเลย
เอา ตามหน้างานไปเลยใช่ไหม
อยู่แล้ว
ขอบคุณพี่จูนขอบคุณพี่จูนสมัคร
แล้วพี่เดต้า
ต่อสมาชิกครับผมครับพี่ผมครับ
เออน่ะ
โอเคเชียร์ ไม่มีแล้ว
คนเราน่าจะไม่ว่างก็น่าจะมีแค่ไม่รู้ผมไม่ ใครอยู่ในสล็อตบ้างอะพี่แชทที่ไม่ค่อยเข้าเมืองอะ มีพี่จ่อยยังไม่ได้เอาออกหรอพี่จ่อย พร้อมพี่พร้อมจัดเลย พร้อมลั่นเลย น่าจะมีแค่พี่จ่อยปะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครอยู่ในสล็อต จ่อยเซต้าออกลอย
แพนว่าไง
พี่เซต้าน่าจะเข้ามาได้นะผมว่า
เรื่องมี
ถนนพี่จ่อย แบ็ค
ว่าไง
แบ็คเหมือนเอาออกไปแล้วนะพี่แบ็คไอ
มีอะไรบ้าง อธิบายหน่อยที่ฟังมาคร่าว
พี่แบ็คลายลักษณ์ใช่ไหม
โอ้ย เพราะเหมือนประมาณว่าเหมือนเขาอะบัฟกันทั้งสอง
เหมือนพี่แบ็คออกไปแล้วนะ ส่งมาเล่นวันนี้แน่ๆ
เขาอยู่
นี่แบ็คสลับไปแล้ว
สีอยู่
ให้เล่าใหม่ไหมครับสภาจะได้เข้าใจง่าย
ไม่ได้ออกจากแบบ
แบบไปบัฟใส่ สีชมพูก่อนอะแล้วแบบเหมือน
ๆก็ได้ครับเรื่องเกิดจากอะไรครับขอคร่าวๆก็พอ
คือเขาบัฟ
สภาครับเรื่องมันเกิดจากร้านพวกผมไปเล่นร้านคนนึง แล้วแต่พวกผมไม่ได้เล่นนะสภาขึ้นรถ
ใช่เขาเรียกเรามาแล้วอ่ะเขาเรียกเราตั้งแต่หลักดีแล้วอ่ะ
กำลังจะขึ้นรถออกร้านนะครับแล้วเวลามันเหลือ แล้วเขาก็วิ่งมายิงเลย แล้วก็แอคที่อะไรสัตว์ จะไปมึงก็ไปดิ อันนี้ครับที่บัฟ แล้วก็ พวกผมได้ไปคุยดีๆ ผมได้ไปคุยดีๆว่ายิงเพื่อนผมทำไม แล้วพอพวกผมไปคุยดีๆให้มันว่ายิงทำไมใช่ไหมครับเขาบอกว่าก็มึงบัฟ แล้วผมก็บอกถ้าอยากเล่นค่อยคุยสภาก็ได้ครับเขาก็แทงเลย แล้วก็เกิดการตีกันเลยครับ
อ๋อ
ของทาง RTW เรียบร้อยใช่ไหม
แล้วเกิดการตีกันแล้วนะครับสภา
เคสครับ
ขอตีก่อนนะครับสภา
ขอพูดคนเดียวนะครับเคสครับว่ามาเลย
เกิดการตีก่อนแล้วก็โดนแทงก่อนนะครับสภา
ครับผมขอฟังของทางเคสก่อน
ไม่เราตีเขาก่อนถูกป่ะ
อะไรนะพี่
เราตีเขาก่อนถูกไหม
เราตีก่อนครับแต่คือเขามาบัฟก่อนเนี่ยแค่นั้น
ครับ ครับ
ใช่ แต่เรื่องซาบุกิอะไรนั่นไม่รู้ครับน่าจะ
ก็คือ
เรื่องครับพี่แชทรายชื่อขยะ
เราก็คือตีถูกไหม
มีคนส่งมาให้
ว่ามาเลย เล่นกันกี่ใบครับ
โอ้ย
เคสอยากเล่นกี่ใบครับ
อยากเล่นนักสอง
ลองเสนอมาได้ครับถ้าเกิดฟังผมไปเปิดคุณ
50ใบครับ
เสนอไปก่อนนะครับ
50ใบจะได้จบไวๆแล้วก็ถ้าอยากตีกันอีกก็หาเรื่องตีกันใหม่50ใบครับ
เออเล่นน้อยจังอ่ะเล่นน้อยจัง
เริ่มอะไรครับเริ่มอะไร
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ออกจากสภา
ขอไปลงเวลาแบบ
แป๊บนึงนะครับขออีกทีได้ไหม50
ก่อนได้ไหม
กูดาวตามที่สภาจัดการเลยครับ
โอ้โหไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ทำเลยเนี่ยเล่นวันนี้เหรอรถก็ไม่มีนะ
เท่าไหร่นะครับ
สินฟังผมขอพูดเรื่องสินสงครามครับ
พิธีตามเพื่อนเลยพิธีมันจะเล่นวันนี้
ไม่ได้ต้องการเงินนะผมต้องการให้คนชื่อส้มตำเปลี่ยนนามสกุลนะ
ได้ครับได้
ได้ครับเพราะผมไม่ชอบพวกลับหลัง
ได้ครับได้
ผมแจ้งก่อนนะครับไปเรื่องเปลี่ยนนามสกุลมันอยู่ที่พวกคุณคุยกันเองนะ
บอกให้อาบ นามสกุลเก่าพี่ส้มตำเหรอ
โอเคเรื่องสินสงครามอะไรไม่มีเนาะ หรือว่าไงสองฝ่ายไม่มีนะครับ
ได้ครับได้
ครับแล้วก็
ส้มตำโอเคใช่ไหมไอเรื่องอะไร
ได้พี่ได้
อ่า
โอเคแล้วก็เรื่องเวลา
ไม่ยอมอาบน้ำคนต้องเจอ
นะครับ
ไม่ใช่แก๊งเก่า หลังในโก
ผมว่าส้มตำน่าจะโอเคอยู่แล้วเพราะอยู่กับพวกคุณก็พูดถึงพวกผมอยู่กับพวกผมก็พูดถึงพวกคุณ
เริ่มตอนไหนดีครับสภาพวกผมมารอคือเรื่องมันเกิดตั้งแต่บ่าย 3อะครับแล้วผมมาเรียกตั้งแต่ 6 โมงเย็นเลยครับ
มันรู้ดีพี่เชษ พวกเนี้ย
แป๊บนึงนะ
หาเช่ารถเลยผมไม่มีรถไม่มีรถขับมีแต่รถโลด้วยตอนเนี้ย
ไม่ขอถามหน่อยได้ไหมขอถามหน่อยได้ไหม
มีเรื่องไหนไหมครับสภา
อันนี้คุยกันก่อนเลยครับพอดีสภากำลังหาเวลาให้
รันทุกเวิร์บ ไม่ขอถามหน่อยได้ไหมว่าไอ้ที่น้องมันอยู่กับพวกผมแล้วพูดถึงพวกคุณเนี่ยมันตอนไหนอะที่พวกคุณพูดถึงอะ
ไม่รู้ครับ
อ๋อไม่รู้เนาะ ไม่แต่เอาตรงๆนะจริงๆนะเอาจากใจเลยคือเอาจริง
<laughs>
จริงๆเวลาพวกผมแบบมองพวกคุณไปทางไม่ดีอะน้องน้องมันแก้ต่างให้พวกคุณตลอดนะ แบบ
ตามที่เข้าใจเลยครับไม่อยากพูดเยอะ
อืมนะครับ ครับ
นี่แหละสีเหลืองสีชมพูอ่ะแจ่มดี
ก็ พูดไว้เฉย
โอเคครับ
สีเหลืองสีชมพูตีกันอ่ะแจ่มดี คนไหนแต่คนไหน คนนี้เหรอที่มันหัวโล้นเนี่ยเหรอที่มันมีผมนิดเดียวเหรอ
สภานี้คือเราอะไรครับ
สภากำลังดูเวลาให้อยู่ครับพอดีตอนนี้มันมีปัญหาเรื่อง
อ๋อโอเคครับ
ห่อและโดนแบนอยู่น่ะก็เลยกำลัง ทำไทม์หลังบ้านให้อยู่ครับ
หัวเหม่งเหมือนหนูเลยลูก
ว่าไงครับผม
ถอดหน้ากากให้ด้วย
ไม่ผลเรื่องตามเธอนะ บอก
นันทเวิร์ถอดหน้ากากให้ด้วยครับ
ไม่เคยบูทไม่มันดังเองไง ตอนเราเล่นมาไม่เคยบูทไม่นะ เผื่อๆเนี่ยตอนนี้นั่งดู stream อยู่ด้วยเนี่ย กี่วันแล้ว พี่จูนอยู่ไหมครับพี่จูนกี่วันนะที่เดิมพันกันไว้ตอนนั้นกับแทน ถ้าไฟตอนไอเคส WOC ชนะ กี่วันนะ
ว่าไงครับว่าไง
ใส่กี่วันนะผมถอดได้ยัง2 วันปะ ถึงเวลาถอด
อะไรนะครับ
ถึงเวลาถอดยัง โอ้โห
ทำไมล่ะครับ
3 วันเหรอ
ไม่ครับมันมีอะไรเหรอครับ ผมไม่ได้ตึงกับผมแค่สงสัยเฉยเหมือนกันนะครับผม
3 วันโอเค3 วันวันนี้อนุญาตให้ใส่ผมเล่นรีได้นะ โอเคครับพี่โอเค
สภาครับสภา
ครับผม
ก็คือถ้าสมมติว่ามันต้องเลื่อนวันไปตีวันอื่นหรือยังไงอย่างเงี้ยคือพวกผมก็เสียผลประโยชน์ฟรีนะเพราะ
อ่ะ ไม่อันนี้ผมต้องแจ้งคร่าวๆว่า ตอนนี้เหมือน
ไหนอะพี่คนไหนอะ
ถ้าห่อกันถ้าผู้ชาย
นี่เหรอ
จะไม่โดนแบนครับแต่ตัวผู้หญิงมันจะโดนแบนนะ อันนี้ถ้าได้เช็คกันหลังบ้านมา
เคสมีผู้หญิงไหมครับ
มีผักจำได้ว่าเคสมี
มีครับมี
มีกี่คนครับ
ตัว เป็นผู้หญิง ตัวละคร
แก๊งเรามีคนหนึ่งปะพี่หนน
หน้าคนเดียวครับตอนนี้หน้าคนเดียว
ให้ reskin เป็นผู้ชายได้ไหมครับแค่ story นี้
เอาขำเฉยคุยดี
ไม่โทษทีครับ
โอเคไหมครับสภาผมว่าตรงนี้น่าจะง่ายๆนะไม่ต้องลำบากใจด้วย
ๆกวนตีนเฉย
มันพร้อมไหมพี่ผมว่า
เพราะมันก็ไม่ได้ผิดที่พวกผม
อันนี้มันต้องถามเขาเองนะเพราะว่าตามหลักสภาไม่สามารถบังคับได้นะอันนี้ผมแจ้งก่อน
พร้อมจัดเลยเนี่ย เรายังไม่ได้เซ็ตของไม่ได้เซ็ตเลยเนี่ย
เออผมไม่ได้
ถ้าเขาไม่เปลี่ยนโดนห่อแล้วแค้หรือโดนแบนพวกผมก็ได้แต้มนะคิดดีๆนะครับ
ผมไม่ได้กวนนะเมื่อกี้
เฮ้อ
อันนี้เคสเปลี่ยนได้ไหม
ต้องรอถามเจ้าตัวครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนได้คือมันไม่ติดปัญหาอะไรใช่ไหมครับสภาคือติดต่อ
น่าอยากข
ไม่ครับไม่ถ้าเปลี่ยนได้คือไม่ติดปัญหาอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีแค่เรื่องนั้นเลยครับตอนนี้
แอดมินอะไรได้ใช่ไหม
มีแค่เรื่องเดียวที่เป็นปัญหาอยู่เกี่ยวกับห่อและโดนแบน
เอาไงครับเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยนผมก็ห่อแบบนั้นนั่นแหละจะได้แต้มฟรีด้วย
เพราะว่าถ้าโดนแบน
ไม่ได้ห่อเลยคุณเขาบอกมันเป็นปัญหา
มันจะต้องกลับมาเทคสองอยู่ดีนะครับผมแจ้งก่อนนะ
แต่น่า จะเปลี่ยนให้ได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไรครับถ้าเกิด
โอเคครับสภาก็คือเปลี่ยนได้ครับตกลง
เขาเปลี่ยนได้ครับเขาตอบแล้ว
ครับผม
ว่าเริ่มกี่โมงดีครับสภา
เขา เขาขอหลายอย่างมากเลยครับเนี่ยครับ
ครับผม
ก็ผมโดนเปิด
ไม่คุณ ไม่ก็
ำพี่แชทดาบ
ไม่ผมไม่เกี่ยวนะให้คุณเลือก
อัน
โดน
หลายๆอย่างนะ
นี้สภาแจ้งก่อนนะอันนี้อยู่
โดนดาบดูแล้วนะพี่แชทใจเย็นครับ
คุณก็ต้องให้เกียรติ
ที่แอดมินเองนะ
ใจเย็น
ผมบ้างนะ
ครับไม่ได้อยู่ที่สภา เรื่องการเปลี่ยนผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือว่าอะไรนะผมแจ้งก่อนนะครับ
โดนดาบดูแล้วนะ
ถ้าให้เกียรติจริงเราคงมาคุยกันดีๆแล้วครับเคสผมก็คุยดีกับคนในแก๊งคุณนะทักไปคุยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ฮะ
คนชื่อมาร์คครับให้เขาเช็คดูผมทักไปหลายวันละ ผมโทรไปด้วยเพราะตอนนั้นเจอที่เลเบล เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้
อืม
เป็นพวกแบบพวกคุณมาเขาว่าพูดดีอยู่มีบางคนอ่ะ พวกบางคนอ่ะ
ไม่เข้าใจครับเข้าใจปากเสียงกันมันอะไรหลายอย่างเข้าใจ
พวกน่าจะเป็นพวกเด็กๆอ่ะ
งั้น
สภาตัดสินเลยครับ
ขออนุญาตไม่เล่น <laughs> รอลุ้นอะว่าจะได้เล่นวันไหน ถ้าวันนี้เราก็ต้อง หนักหน่อยอะวันเนี้ย
เอองั้นสภาสัก3 ทุ่มโอเคไหม
โอ้โห
2 บ่าย
ได้ครับโอเคครับ
เอ้ย
เคสโอเคไหมครับ
ถ้าพวกผมแพ้เคสอยากได้อะไรครับ
ผมเหรอ เราอยากได้อะไรวะ
ไม่รู้พี่เงินก็หมดมีหมดแล้วรถก็
ไม่อยากได้อะไรครับ นะครับแพ้แค่แพ้ครับ
โอเคงั้นก็ตามนี้แล้วกันครับ
ตามนั้นเลยครับ
3 ทุ่มโอ
เล่นเคลียร์
พร้อม
เคใช่ไหมเคส
แผลทุกอย่างถูกไหมครับ
ไม่พร้อมไม่พร้อมเลยตอน
แป๊บนึงสภาขอ
เอ้ามันมีแผลอื่นอีกเหรอ
นี้ไม่พร้อมเลย
ก็ส่วนมากเราก็มีกันแค่เรื่องนี้แหละครับเผื่อมีฝั่งคุณไม่พอใจเรื่องอะไรก็จะได้เคลียร์กันรอบนี้ไปเลย
ไม่พร้อมจริง
เดี๋ยวไว้จบแล้วเดี๋ยวมาลองเคลียร์ใจก็ได้ครับ
ได้ครับได้
ได้
ไปเลยก็ได้ครับจะได้ไปเปลี่ยนเสื้อด้วย
โอเคครับ
อ๋อโอเคนะ
ได้ครับ
โอ้ยเหี้ย
รายละเอียดครบแล้วใช่ไหมครับสภา
งั้น โอเคครับก็เป็น50
คนเราไม่อยู่อยู่กันไม่ครบด้วยมั้งเนี่ยเนี่ย นี่ผม
พี่ดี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 
ไปได้ไปได้ไปได้ ฮะปอร์เช่ พี่ปอร์เช่คันไหนวะปอร์เช่อะรถอะไรอะ พี่ออสพี่อะ พี่ออส
ผม
ไอ้ปอร์เช่คือคันไหนอะปอร์เช่อะ รถยอดเท่าไหร่อะ รถยอดกี่บาทอะ เคสวันเนี้ยสนุกเพราะว่าเราไม่พร้อมอะไรก็ยังไม่พร้อมเลยตอนเนี้ยคนก็ยังไม่มี
พี่ออสพี่ออสเราต้องไปเปลี่ยนชุดหรือว่าไปอะไรก่อน
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ